แฮปปี้วันวาเลนไทน์ค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความรักอยู่ในขณะนี้หรือว่าคนที่เป็นโสด ท้ายที่สุดแล้วขอให้ทุกคนรักตัวเองให้มากๆค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการการเงินการเทรดการลงทุนต่างๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 2023 นี้นะคะที่การทำมาหากินของคนชนชั้นกลางอย่างพวกเราเนี่ยยังมีความยากลำบากอยู่มากๆและมีความเสี่ยงมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวงการสีเทาต่างๆไม่ว่าจะเป็นการใช้ Forex บังหน้าวงการแชร์ลูกโซ่หรือว่าทำอะไรเพื่อฟอกเงินโดยที่ใช้พวกเราเป็นเหยื่อเนี่ยค่ะมันจะมีเยอะมากผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้ระวังมากๆและอยากให้ทำก็คือว่าศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเงินจริงๆเพื่อที่จะได้ไม่ถูกหลอกค่ะเวลาที่ใครชักชวนทำอะไรก็จะได้ประเมินความเสี่ยงได้ประเมินความถูกต้องได้ว่ามันสมเหตุสมผลจริงๆในมุมมองการเงินหรือว่าหลักการเงินหรือเปล่าค่ะ สำหรับตัวเว็บไซต์ที่อยากจะให้ลองเข้าไปใช้บริการก็คือเป็นเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะโดยจะเป็นการให้ความรู้ตั้งแต่ปูพื้นฐานเลยทำให้คนที่ไม่มีความรู้หรือความเข้าใจเลยมาก่อนเนี่ยสามารถเข้าใจและย่อยได้ง่ายๆและที่สำคัญที่สุดคือเป็นข้อมูลที่มั่นใจได้ว่าจะเป็นข้อมูลความรู้จริงๆไม่ใช่การเขียนไปเรื่อยหรือว่าเขียนเข้าข้างตัวเองของโบรกเกอร์ต่างๆโดยเฉพาะโบรกเถื่อนค่ะสุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่าไม่มีใครที่จะชนะเจ้ามือได้ค่ะ